ยานแบบแมงมุมให้หมอตัดยานบกา
เอ้า บ่กล้าแบบใด
บกาเปิด
โอ้ยก็เปิดคือเก่าหั่นแหล้วบ่มีอัน
ยานมันโดดไปจัง
อ่า safety cut บ่ เอาบัดนี้เนาะพี่น้องเปิดคลิปเปิดภาพมาอีกทีก็ อยู่ กับเสาไฟฟ้ากัน <laughs> อ่าเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้นำเบิ่งสายมันก็น่าพี่น้องไปทางไหนนี่ อ้าว ปั๊บ เด้งมาพี่พี่น้องเอ้ย เอ้า เข้าเฮือนน้องพรเนาะ อ้าวบัดนี้ ไฟฟ้ามาเลยพี่น้องเอ้ย เนาะเขาเรียบร้อยโอ้ คือเป็นดังใหญ่ไฟแสงสว่างบาทนี่ เนาะ โอ้ยคักเบิดตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพัดลมตู้เย็นมีพัดลมมีได้เนาะขาตู้เย็นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเนาะ คัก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 แล้วโอ้พี่น้องเอ้ย อืม อ่ะคนอื่นนะครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ทางหน่วยกันยินดีต้อนรับเขาสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมเนาะ อ่ะเพิ่มเติมกันมาคำคือเก่า <laughs> เนาะมาส่งคำลงแรงพี่น้องเลย อ่า มา มากับ ไปเบิ่งทางน้องพรคำก่อนพี่น้องเลยเนาะ ว่าเฮ็ดหยังอยู่ หลังจากที่มื้อเช้าไปหาหมอว่าซั่น เออ ยังนึงหนกยังบ่ได้ถามไทยเพิ่นเนาะว่าเป็นอาการเป็นได้ อ่าก็คือ คือจังว่าย่านใส่ขาดตายย่าน โดย ว่าย่าน เอ่อ เลือดหยังนะออกจากท้องบ่ เออ
ว่า
เออ
ให้บอกลุงแล้ว
อืม เป็นไงคือว่าไปหาหมอหาหมอ
ไปซื้อยา
อืมเป็นไงอาการ
เจ็บท้อง
เจ็บท้อง
เลย
อืม ยิน แม่จะว่า เพิ่นย่านตายเหรอวะ ไปหาหมอให้เลือดออกเหรอวะ
เลย
แม่นบ่ เอ
เลย
อ หมอยังนี่นะ ไปเบิ่งดูฮะ
ทำไม
หน่อไม้อีกแล้ว
เลย
เออ หน่อไม้ทั้ง เช้าเย็นแลงเที่ยงหน่อไม้เนาะอืม ไม่แล้วว่ามันกับ
กินเอาไว้จะกินยังลุงเอ้ย
บ่
เลย
เออ มีแนวกินติ เอ้ยเนาะ หากินกันยากเนาะ การกบการเขียดเด้
บ่ได้แล้ว
ฮะ
ยามนี้มันบ่ได้
บ้าขยามอีกแล้วกบเขียดเออเจ้าบ่กินกบ เออเนาะขออภัยพี่น้อง ครอบครัวเพิ่นบ่ได้กินกบพี่น้องเว้ยเออ เนาะ
ทางแม่คลำ
อืมอืมอืม
น้องกินบ่ได้
เนาะ คลำก็เลยกลายเป็นว่าบ่ได้กินเพื่อนเลยเนาะ
โดย
อืม ก็เลยกินแต่หน่อไม้ หน่อไม้เนี่ยก็ยัง อ่าหน่อไม้หน่อไม้ไผ่ป่าก็ยังกินบ่ได้เนาะ
โดย
อ่ากินแต่หน่อไม้ กระสะหน่อไม้บงเนาะ หน่อไม้สังไผ่
ไล่
ไม่ไรไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ไผ่บ้าน
โดย
อืม
หน่อไม้ดินน้องก็กินได้
ยกยกเว้นหน่อไม้กระ ไผ่ป่า
โดย
อืม
ทางบ่ได้ยากบ่ลูก
ทางบ่
โดย
ถามว่ายากบ่ก็ พอถูไทยนะ
ทางน้องหันขี่รถไถ มัน <laughs> แบบมันฉลมลงเลยมันท่อแตกกันเลย
ฮะ รถไถล่ม
ปีนเลย
ปีน
โดย
อ่า
หัวมันปีนเลย
อันหม่องกันนะเอาไปตองใช่เห็นบ่
โดย
เออเห็นไปตองเอาไปตองห้องอันหม่องหมอยมันหมื่นบ่
โดย
หักพ้น
ยกโยยกอันนั้นหัวรถไถก็โดนเติบเพราะกะว่าบ่ขึ้นเลย
อืม เอ้ยเนาะ มันบ่ซี่ปังงางอยู่บ่น่ะ
เลิศ
แม่น ก็ซี่เงี้ยข้างหนึงเลยเนาะ
โดย
พอมันมันตีนมันเมิน
มีผู้ชายสองคน ผู้หญิงหลายคนแต่บ่เป็นเฮ็ด
เออ อืม มันเอียงเนาะ
โดย แบบแปลทำเมินหมดเลย
อืม
ขึ้นบ่ได้ยัง
<laughs> เห็นเพิ่นฮักพดไม้พี่น้องมาห้องหมองกันนั่นมาเหยียบหมองหอยมันเมินนะ
เพราะว่า
อืม
ทางอ้ายเพิ่นเขาบ่ได้ยังแหละทางแบบนี้
อืม เพราะว่าฝนเช้านี่ฝนมันตกเนาะ
โดย
ตกแบบ อ่าพอดีดินเมือกนั่นแหละถามว่าแห้งดีบ่ก็บ่แห้ง แต่ว่าพอดีเฮาสิสัญจรไปมายากพี่น้องเว้ย
โดย
อ่ามันก็เลยเฮ็ดให้ ลำบากหน่อยหนึง อืม ยังบ่กินข้าวแลงเนาะ
ยัง
อ่าอันนี้ได้ข้าวแลงเนาะ
โดย
อืมมื้อเช้านี่ก็ซุปหน่อไม้อย่างเว้นเนี่ย อืม ไปเฮือนแม่ตู้ก็ชุบหน่อไม้อีกพี่น้องเว้ย
เอาไปหานำกันแล้ว
โอ้ จังพอแล้ว ช่วงนี้ลุงหนวดกับบ่ได้ซื้อหยังมาฝากให้เพิ่นเพราะว่า คำว่าสิเว้า เว้าแบบตรงๆบ่อ้อมค้อมกะลุงหนวดกะ แห้งคือกัน <laughs> ช่วงนี้ <laughs> แห้งลุงหนวดก็บ่มีเงินในกัน อ่าลุงหนวดยังเต็กแล้วห้องเช่าเขาซื้อ
ซื้อก็ได้ลุงเอ้ยสิเป็นหยังกินทำไมก็ได้
เออ ลุงหนวดห้องเช่าเขาซื้อเนาะ
โดย
เออเจ้ายังว่า อย่างน้อยก็ยัง นอนเฮือนบ่ได้เช่า เนาะอดเอานะ <laughs> เด้จ้ะ
เช้าก็ห้องตลอดตลอดเนาะ
แม่นเข้ากับ คืนละแสนสองแสนพี่น้องเอ้ย แต่ละคืน ขึ้นไปใส่ปูนกินนี่ก็ยัง นอนสองคืนนี่ก็เบิดเครื่องล้านเนี่ย
อ้าว
ค่าห้องนะ
เท่าไหร่ลูก
ฮะ
เท่าไหร่
เครื่องล้านเนี่ยสองคืนคืนนะฮะคืนสองแสนไป
อ๋อ
อันถือนะฮะ ก็มีหม่องถ้าว่าห้องตัวมันถือดีมันแบบบ่ทัน เขาแบบว่าเขาขึ้นไปแล้วเขาบ่จักหม่องจองเด้ เขาขึ้นมาแล้วหาแบบว่าเขาหาหานอนโดดสิ แบบเอาช่วงขมังมาซั่นซะ เหลือแต่ห้องที่ว่าราคามันแพงห้อง วี ไอ พี สามแสนแบบสี่แสนซะ สองแสนห้าแบบสิ แต่ก็ เขาขมังครั้งนี้มันก็ต้องเอา <laughs> มีหม่องนอน ตำรวจก็เลยบ่ไหวแล้วว่ะ ลงมาก่อน มาพี่กะ ก็ยังดีแน่ ก็ลดไปอยู่แสนหนึ่ง
โดย
อย่างน้อยก็ขึ้นไปสองแสน ก็มีแสนห้าก็มี เออแสนหนึ่งของพัดลม <laughs> เออเนาะ
ทางห้องแอร์เท่าไหร่ลูก
ของเอนะสองแสน
โอ้ พัดลมชั้นหนึ่ง
คิดเบิ่งเฉพาะถ้าค่าห้องสิก็ยัง ลุงหนวดค่าลุงหนวดขึ้นมานี่เบิดเป็นเท่าไหร่แหละ เบิดเป็นล้านสองล้านแหละ <laughs>
ดนดนมาถึงเนาะ
แม่น ว่าสิทางเบิ่ง จักมื้อสิเมื่อ เมื่อ พอเขาพุ่นแหละ เพื่อว่าให้ทั้ง แม่อาตี้เพิ่นลงไปใส่บาตร
อ๋อ
<laughs> เจ้า ไปใส่บาตรอยู่บ่
ยันบ่ได้ไปและบาป <laughs> ก็บ่กล้าสิว่า
เอ้า บาปยังอะนะ
ถ้าเฮาบ่ก็บ่ได้ไปก็บาป
เออเว้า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 แล้วบ่ได้ไปจันบาป
เลย
อืมก็เลยฮอดมื้อไปจังว่ากัน
เลย
เออ เออไปหาหมอซื้อยายังน่ะ
ยามไป
ยามปี
เลย
เออกวดอยู่บ่ คือว่าเลือดออกในสิบื้อจะออกแบบได้นะ
<laughs>
เอออาการหนักปานนั้นบ่ดิ
ตั้งน้องแบบน้องยานเลย ตอนนั้นน้องเจ็บท้องแล้วน้องเห็น
เออ เออ
เห็นเลือด
โอ้ยนี่มันสิวบ่
ยานตายลุง
อืมอืม
อกใจ ไปหาหน่อไม้ก็ คิดยังไงนี่
งง ยันตาย
โดย
เออ
ยานตาย ไป ไปนำกันกับเอ้ยแหละมื้อนั้นเลย เมื่อเขาเจ็บก็เจ็บท้อง
อืม
อยู่บ่ม่วนเลยเห็น
เออ
เลือดออก
อ๋อตัว ไก่
โดย
แม่ได้ไก่เจ้าเลยเนาะ
โดยแม่น
โอ้พี่น้องเว้ย โอ้มีตัวงามเนาะแม่ผู้พี่น้องเว้ย แม่บ่ได้นี่ โอ้ อืม ถือว่าบ่ได้ตายจากตัวเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเว้ย สำหรับไก่
มันไปหากินกินอิ่มคำแล้วก็เมื่อ
อ่าขับแล้วเขาคอกเขาคอก
โดย
เออ
สบายอยู่
สบายกูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ
โดย
<laughs> เออเนาะ เป็นยังไงในผักบัวผักอันอัน ในผักถั่วผักแตงเขาน่ะ ไปไปเบิ่งได้ไป เออ
ยังไม่ไปเลย
เห็น ของแม่น้องพันธุ์มันคือออกแล้ว
เอาละปกตำหลังให้ลุง
ปลูกตามหลังก็ออกก่อน
เลย
แสดงว่าพระเจ้านี่ปลูกลึก
แม่น
เออเฮ้ยเนาะ พอสัก หลุมมันเลิกแหละมัน ยามมันเกิดมันจะเกิดช้าแน่ เผลอๆเนี่ยเน่าใช่ไหมจ๊ะ
มันหมดเอาไปหมดแล้วนะ
บ่ะ
นี่นี่
มันยัง
คือสิหมดเอาไป
บ่ะ มันบอกไปเบิดปันนั่นดอกมันท่านออกกันเลย ว่าจุ๊บเจ้าพังเลิก อืม
เห็นไม่ได้ลุง
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย
ยังมาตัวลงแปลงด้วย
โอ้ยอย่าไปฮักมันนะบ่ อืมหมกทั่วบ่นี่ ทั่วเนาะ เฮ้ยอย่าไปจับมันมันจะตื่น เออ มองตัวไหนมันเลิกเนี่ยยังบ่ออก
เลยนี่ได้นี่ได้
ใช่
อืม
อืมเด้เด้นี่อะไรกัน
บ่แม่น
ออกแม่นนี่นะบ่แม่นจังได๋ บ่แม่นบ่
นี่
เออ
นี่ลำไยลำไยก็เอาเลย
เออ
ลำไยบ่ยาวปก
ว่ะ
แม่น
อืม
โอ้ลำไยนี่ก็เอาเลยลุง
เออจะไปเด็ดงอกมันดู เออเนาะกำลังเริ่มออกพี่น้องเว้ยจะ
ออกเลย
เด้ๆแม่นนั่นน่ะ
แม่น
แม่นบ่
เลย
อ่าอีกจัก มื้อสองมื้อมันก็สิพ่น ออกมาหลายกว่านี้ เพราะว่าเพิ่นพากันปลูกเลิกพี่น้องเว้ย เด้ด่ะเพิ่งพี่ก็ออกแล้วเนี่ย โอ
เช้า
้
แบบเราขุดทุ่มเอาเลยลุง
เออเจ้าจะซักซักกับซักเลิกบาดนี่
นี่ก็เลยออกเลย
เด้พี่นะออกกันเลยจะพาไปเหยียบมันเด้อ
ออกเลย
อืม กะถ้า ถ้าเบิ่งมันบ่ออกเวลามันออกมันมันเบิดแล้วเฮา ถ้าว่ามันบอกแล้วบ่ออกก็ค่อยมาซ่อนไหม
ดู
อืม เดี๋ยวแต่หาข้างเด้อบาดมันออกเฮ็ดเป็นอยู่บ่ข้างนะ
เป็น
เฮ็ดข้างแบบใด ตัดไม้ ตัดไม้อันว่า ตัดให้ไม้ใบมันหล่น ตัดมันกี่อันกิ่งไม้เด้
ตัดเอามันเลยบ่ตัดนี่
ฮะ ตัดออกกิ่งน้อยมันเด้ปะตัดตัดแล้วเขากับ เอามาป้าไว้ให้ใบมันหล่นแล้วเขาพอใบมันหล่นเขาก็มาซักใส่บาดนี่
ดาชื่อดาแบบโตดาโตตดา
เออ อืม ของ ของเอื้อยแล้วโดยของเจ้าออกเรียบร้อยเนาะ
โดย
เออของเพิ่นกับเพิ่นพังเลิกเลย
จัก
แล้วก็กำลังจะออกแบบแต่ว่ายังออกบ่ยาวทำของเจ้า <laughs> เผลอๆในจังหวัดเน่านั้นมันก็มีไปจัก กะทาเบิ่งอีกจัก สองสามมื้อแล้ว หาสิปลูกได้จักมื้อเลย พหัสมื้อนี้วันหยังมื้อนี้
เมื่อวันพฤหัส
มื้อนี้วันอาทิตย์
ทิศหรือเสาร์
อาทิตย์
ทิศบ่
วันอาทิตย์
บ่แม่นวันจันทร์
ทิศเนาะ
วันอาทิตย์
ทิศบ่
นี่เจ้าฮะ
เจ้าวันพฤหัส
วันพฤหัส
อืมของแม่น้องพันธุ์นั่น ออกยาวเติบพี่น้อง ของเพิ่นละเพิ่นเพิ่นพี่ได้พี่ เพิ่นเอาละคุณลงไปนะ นิ้วมือหนึ่งผู้ เออ
มันช้าเอา
นี่อันนี้แม่นี่เนาะกำลังแตกเนาะ แม่น แม่น
แม่นแต่ว่า
แม่น
ก็แตะอยู่ที่ไอ้
บ่แม่น
แม่นห่านเฮ้ย เออ มีแต่หา ตัดไม้ไผ่ก็ได้นี่ปลายมันนี่ชิดชิดชิดเขาก็ให้ใบมันหล่น เอามาให้เป็นข้าง หูจักแต่ว่าข้างทั่ว
ไปตัดเอาอยู่ป่าก็ได้เด้อลุง
เฮ้ยอยู่ใช้ก็ได้ให้ เขาเห็ดเสียบเสียบมันขึ้นเป็นข้างเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไป อืม
ก็เฮ็ดสวนที่ใหญ่ๆกว่านี้คือสิซักเนาะ
ถาเบิ่งก่อน ถาเบิ่ง
จะปลูกผักแบบผักบกผักเอง
อืม
สบาย
ถาเบิ่งว่า ผลผลิตที่ว่าเขาปลูกนี่ มันออกมาตอบโจทย์ได้ดี เพื่อหัวอันนี้เขาม้างออกบาดนี่
ตัวนี้ฮะ
ม้างออกแล้วขยายไหม เอาม้างออกทางนี้ก็ได้นี่ ม้างทางนี้เฮ็ดต่อพี่เลยต่อจากก๊อกพี่ เข้ามาพี่ ว่าใครเออถาเบิ่งก่อนว่าจะเป็นได้ใด บ่ท่านกระถางทั้งป่าพุ่นก็ได้ <laughs> เออเนาะ เพื่อว่า สิได้ถ้าว่ามันได้หลายไปขายไปหยังมันเสือไผน่ะ ก่อเหาะ
เครื่องบริษัท
เครื่องบริษัท โอ้ย ตายแล้ว บริษัทก็เหาะเหาะไว้ซั่นบ่แซ่ เนาะ
เอ้ามาแล้วบ่ลุงหนวด
โดยโดย
มาจากเชฟโปนบ่
โดยโอ้ยบ่ดีบ่นิว
เออมาดีเด้อ
โดยโดย
โดยโดย
เดี๋ยวว่าเจ้าสิเข้ามาบ่ได้ทาง
ได้อยู่
เอ่อทั้งน้องพรยังว่ารถไถชี้บางงางเช้านี่ก็ได้
ว่าแล้ว
เอ้าเนาะ ถามน้องพรกว่า เราออกไปตลาดเลยมองอันนั้นแหละมองอันท่อนะ
โอ้ปีนลงนะบ่
แบบว่าพลิกขางหนึ่งได้แบบว่าอันล่ออันมันน่ะ จักมันนั่นแหละง่าย
อืม
มันมืนเมื่อเช้าในช่วงว่าฝนกำลังอัน กำลังตก
แป้นผลิต
แม่น
อืม
จะระวังจะออกไป
ถึงว่านี่แหละ
เออ
เมื่อนั้นก็เหยียบตะปูอยู่หั่นละสองหู
สองตีนเลย
อืม
อยู่หันบ่
แม่อยู่หั่นละก็เจ้าเอา
สองตีนตีนหน้าตีนหลัง
เอ่อไม้มาใส่ไม้แหละครับบ่ได้เอาตะปูออกเด้
โอ้แบบว่า แบบไม่เป็นที่ว่าตอกตะปูแล้วบัด
แม่น
มาปูบัดบอ มันเอาทั้งนั้นมันขึ้นมาอีก
โดย <laughs> เออ ลากลงมาแต่เชโปนบ่
ลงมาเมื่อวานเนี่ย
เออมาผู้เดียว
มาผู้เดียว
บ่ไรยังอยู่พุ่น
เอาไรก็จะลงมาเมื่อนี้ป่ะ
อืมโอเคโอเคเดี๋ยวไปท้ายบ้านกันเด้อเจะหน่อย
โอ้เรียบร้อยบ่น้องพันธุ์
เออโอเคโอเคเรียบร้อยแล้ว
อ่าโอเคโอเคเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
โดยโดย
ดีไม่แห้ง
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าไปท้ายบ้านนี่นั่นเองก่อน
อ่า โดยโดยอ่าน้องทางบอลลี่พี่น้องเลยยิ่งออกแบบเพิ่นจะออกอยู่นี่ <laughs> อ่าเนาะ เออ ปิดปรุงน้ำไหม้บ่ เอออันน่ะพื้นไฟเจ้าเป็นได้ได ลืมถามว่าสิถามนี่
ไปนี่
เออไปพาขึ้นเบิ่งแน่ พาขึ้นเบิ่งก่อน อ่าขึ้นเลาะเบิ่งพื้นเบิ่งไฟก่อนพี่น้องเลย โอ้ อืม เนื้อสาย ตายเรียบร้อยบ่
เลย
อืม หาตำรวจมาก่อนว่าเฮือนสะอาดสะอาดบ่ เฮือนเป็นยังไงใช้เปิดเปิด เปิดมึงดู เออใช่ เอ้าคือบุ้ง
หมดเลยนะ
ฮะ เออ มีจักดอกเนี่ย
สี่ดอก
สี่ดอก
เลย
เออใช่ยังไงเนี่ย
นี่
ของนี้ เบิ่งอ่ะ เออ ใช่ โอ้นี่เนาะสี่ดอก
เลย
อันนี้ห้องเจ้าเนาะ อืม ผมมีตู้บ่บ่ได้มีบ่
ตัวยัง
เออผมมีตู้ใส่เสื้อผ้าเนาะหอยเอา
ว้า
เออ ก็ไฟพี่น้องไป น้ำไหล ไฟแสงสว่าง ห้องนั่นก็มีบ่
บ่มี
หมูมีหลอดไฟ
เลย
เออมีใช้ว่าชีอ่ะ ชีหลอดอยู่ใช้อยู่ตาราง
ตาราง
โอ
ข้างน้อก
เออเนาะ
เอาดอกโตทาง
หือ
อ้ายเพิ่นซื้อให้ก็ได้ เอาไว้ห้องนั้นได้
อืม
ดอกเก่า
เพิ่นมาให้มาใส่มื้อใดนี่
วัน
เมื่อวาน
เดิน
อืม ดีบ้านเนาะคักแล้ว อันนี้เป็นห้องโถงหม่องนอนนี่ เขาเนาะ
เดิน
เขา หนูกินหมูท่านขึ้นดอกเนาะ <laughs> เออคักคักคักว่าดิเออ
นี่นี่ได้
เปิด แล้วบาดนี้ ไฟก็มีน้ำก็มี เออ
แต่ยานแบบ ยังบ่มีหมอตัด ยานบ่กล้า
เอ้า บ่กล้าแบบใด
บ่กล้าเปิด
โอ้ยก็เปิดคือเก่าอันแหล้วบ่มีอัน
ยานมันโดดไปจัง
อ่า safety cut บ่
ยานมันจะไป
เขาเอิ้นหยังบ่ safety cut นั่นว่าอัน อันตัดไฟนั่นนะ
โดย
เออ เพิ่น เนาะมีเงินจังซื้อใช้ ก็บ่แพงดอก
ล้านแปด
ล้านแปด
โดย
เออ
ทางได้ยินทางอายช้างไฟเพิ่นว่า ล้านแปดวัน
โอ้โอ้โอ้ เออด้านแปดครับผู้ใดหาเงินหาทองได้ ก็สักใช้เพื่อว่าการความปลอดภัยพี่น้องเว้ย เนาะ เออ ถ้าว่า เฮ็ดว่าจังได๋ถ้าว่าเราบ่ใช้ก็ใช้ได้บ่ใช้ได้อยู่แต่ว่า หนึ่งถ้าว่ามี safety card นี่ มันคือ กันไฟดูด
โดย
เนาะสมมุติว่ายกตัวอย่างน้องเพิ่นนี่มีลูกเนาะลูกน้อยนี่ปลั๊กเสียบหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะไปจับไปบายนี่ถ้าว่าบ่มีตัวนั้นตัดตึบ อ่านี่ก็ว่าขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะ มีการสูญเสียได้ เนาะ
โดย
อ่าอันนี้ก็ ถ้าว่าเขามีปุ๊บ มันก็ยัง อย่างน้อยก็ ถ้าว่าบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยก็ยังมีความ มีอุ่นใจอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนลุงหนวดนี่ ถ้าว่าลุงหนวดบ่ติด safety cut นั้น อ่าลุงหนวดนี่ตายแล้ว
อ่า ไฟสุด
น้ำ สายไฟถึงน้ำ
โอ้
แบบว่า
ยานไปนั่นแหละ
อืม
แต่เวลาน้องเสียบโทรศัพท์ก็
อืม
ยังยานแล้วบ่กล้าอีก
แม่นบ่
เลย
อันนี้คือลุงหนวดมันเป็นน้ำที่ว่า อ่า น้ำน้ำน้ำขวดเท่านี้แหละแล้วมันมันขวมน้ำในจอกแก้วน้ำมันน้ำขวดแล้ว แล้วมันขวมขวมมาที่นี่มันเป็นสายสายไฟอันเขาเสียบปลั๊กนี่ บัดนี้ที่มองมันขาดพอดี
เลย
ลุงหนวดแล้วก็เลยย่างย่างย่างไปแล้วสิไปเอาอัน ไม่ถูพื้นมาถูหน้าถูน้ำนะแต่ว่าลุงหนวดก็เลยจะเอา อ่าว่าขออภัยน้ำเนาะลุงหนวดใส่ตีนเคลียร์อันเคลียร์ที่เคลียร์สายไฟออกมาถือกับน้ำมันเห็ดตืดโดดตับตึบโดด <laughs> ไฟเนี่ยดับดังเฮือนเลยลุงหนวด คิดว่าเป็นยังนี่วะ โอ้ยวะ
แพ่นตอนตอนนั้นแม่โตเด้ ยัง ไฟขาดยังมีมาตัดยังใครนี่
แมน โอ้ยลุงหนวดครับผมมีอัน หมอตัดมันเรียบร้อย เพราะว่า ถ้าว่ามันน้ำมันขว่ำปุ๊บใช่แหละ ถ้ามันถือหมอมันขาดโดนแรกนั้นมันกับสีไฟกับสีดับเลยมันตัดนะแต่ที่นั้นมันทันมันบ่ทันได้ถือสาย ลุงหนวดก็เลยจีเคลียร์สายไฟออกแต่ว่ามันก็เลยถือกับน้ำได้รูปไปนะน้ำก็เลยไปถือหมอมันเน็ตเลย ตึบเลยอ่าตัว สนายบัดงง <laughs> ก็ยังดีถ้าถ้าว่าบ่มีก็คือว่าเนี่ยก็พยายามระมัดระวังเอา เนาะเผื่อว่าสามารถหาได้ มีเงินมีทองบ่ได้ใช้ ทั้งตอนที่เราบ่มีก็ ระวังเอาแหละเนาะจากนั้นก็มีพื้นมีไฟใช้แล้วเนาะดีกว่าเขายังบ่มีหยังแม่นบ่ ระมัดระวังเผื่อไว้เนี่ย ก็พยายาม ปักปืนปักไฟกะ กวดกาเบิ่งเนาะ อ่าเผื่อว่าจะมาลูกเต้าเราก่อเจ้าเล็กน้อยและน้องนุ่งเน่าและแต่ละคนแหละ รวมถึงผู้ใหญ่คือกันนั่นแหละบ่ว่าเด็กน้อยพี่น้องเว้ยเนาะ กะสองมาหนึ่งมา สายพื้นสายไฟนี่พยายามอย่าเอาประตูทับเด้อ อ่า
ทำอันนี้
แม่นทับไม่ว่าใส่พื้นใส่หยังไม่ได้ว่าใส่เทิงก็ได้แต่นะเขาจะงับบีบไปเลยนะแบบนั้นมันอันตรายมันจะขาดดุ ถ้า บ่แนะนำอยากให้เฮ็ดตัวนะ เพราะว่าลุงหนวดเคยใช้งานมาแล้ว <laughs> มันขาดเออ มันอาจจะบ่ขาดกับหม่องกับที่บาทเดียวแต่ว่าหลายรอบหลายหลายรอบหลายตาว มันก็ขาดพอมันขาดแล้วก็บาทที่นี่
ขาดมันไหมหรือเปล่าลุง
บางเทื่อมันใหม่กันมันจะเป็นลวดน้อยๆมันปักออกมาข้างนอกแหละบางเทื่อ อยู่ช่วงระหว่างเขา สายเสียบ อ่าสายปลั๊กนี่ส่วนหนึ่งอยู่กระดานเนาะไอ้ทีนี้เขาจะไปเก็บสายไฟให้ม้วนม้วนไปสิ
เลย
เวลามันถือถือลวดที่มันแทงออกมาน่ะ มันก็สิช็อตเขาได้ เนาะ อ่าก็อันนี้ก็บอกเพื่อ เตือนไว้เด้อเออ เนาะ เห็นว่าพี่น้องว่าเพิ่นว่าบ่เคยมี <laughs> บ่เคยใช้ไฟฟ้าเนาะ อ่านี่ตัวสำคัญคือแบบนี้เด้อนี่นี่ อันนี้ อันนี้แบบสิเวลามันแบบว่าถ้ามันเวลางับไปสิเวลาจะถูมาแบบสิ ถ้าว่ามัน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 แน่นมันถูไปแล้วว่ามันฝืดไปเลยนี่ คือนั่นแหละมันมันจะแค่ได้ขาด
ทางน้องเสียบน้องบ่ได้อัดประตู
เออ อืม
เสียบไว้แล้วก็เปิดยันแบบปะไว้นี่ยันเด็กน้อง
ถ้าคือตัวนี้นี่ ถ้าประตูตัวนี้นี่ สายไฟรอดนี่หนีบมากนี่จังไดก็ขาดเพราะว่ายังมันต่ำ มันจีฝืด มันจีบีบมันเข้าเลย อ่าเนาะบอกเตือนไว้พี่น้องเว้ยเนาะ อ่าเนาะดีใจว่าบัดนี้
โดย
เพื่อนใหม่ไฟมา <laughs> เปิดไปเลยแหละคำแหละ เออ คำยังสิหมดอยู่ เนาะ
จักโมง
โอ้หกห้าโอ้หกโมงเลย ฮะเนาะกะนึกว่ากะไม่แต่สิขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้องเนาะให้ทั้ง อ่าน้อง พรคำเพิ่นเนาะลำลาทั้ง
หมดตัว
ป่าลุงเลยเนาะ โดยโดยอ่าโดยโดยสบายดีอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ไปดี โดย
โดยโดย เนาะเนาะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้น้องหนวดกะ มาอัปเดตคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่มีอะไร อ่าอัปเดต น้องเพิ่นพี่น้องเลยถามข่าวถามข่าว เนาะ คือเก่าอันแหละเออ ฮะไฟฟ้าก็ได้ใช้แล้วพี่น้องเนาะก็ยังแต่ บ่มีนั่นเนาะเพิ่นว่าบ่มีอันเซฟตี้คัทเนาะพี่น้องเนาะกันความปลอดภัยว่าซั่นเนาะ อ่าเนาะก็หาได้ อันหยังจังใดจังว่ากันเนาะตัวน่ะ ก็ได้ดีใจนำน้องเพิ่นบาดนี้เนาะเฮือนก็ได้ไฟก็มี น้ำก็ใช้ได้เรียบร้อยทุกอย่างเลยเนาะ อ่าส่วนที่ขาดที่เหลือจังใดก็จังว่ากันทีหลังเนาะพี่น้องอืม เออเนาะ การลุงหลอดก็จะขอจบคลิปคลิปคลิปเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันในคลิปหน้าไปเวียนไปหาทางน้องพันเพิ่นอีกก่อนเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสุขภาพร่างกายร่ำรวย เฮงปังเบิดจุกูจุคนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายดี